สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ Toyota Avanza ปี สิบสาม หนึ่งจุดห้า นะครับ ดูเครื่องกันเลย เครื่องนิ่งๆนะครับ เครื่องนิ่งๆ เดินดูรอบๆคันกัน นะครับ เดินดูรอบๆคันกัน ปี สองพันสิบสาม นะครับ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งขนาดเล็ก ไม่ใหญ่มาก ไม่ใหญ่มาก เจ็ดที่นั่งขนาดเล็ก หนึ่งจุดห้า นะครับ ตอนนี้ปี สองพันสิบสาม เราตั้งอยู่ สองแสน เอ้ย ไม่ใช่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ หนึ่งแถว สองแถว สามแถว แอร์หลังนะฮะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ สี่พันสองร้อย บาท นะครับ สี่พันสองร้อย บาทนะครับ สี่พันสองร้อย บาท <coughs> นะครับ ไมล์แสนห้านะครับ ก็ที่ผ่านมาปีใหม่ก็ไปโคราชมาแล้ว <coughs> เทสมาแล้ว ห้าร้อย โล ถือว่าผ่านเลยครับ เครื่องช่วงล่างกิฟกระจกไฟฟ้า มองข้างปรับไฟฟ้า Airbag ABS เกียร์ออโต้ นะครับ Airbag ABS เกียร์ออโต้ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ผ่อน สี่พัน นิดๆ ผ่อน สี่พัน กว่าบาทนะครับ ไม่ต้องดาวน์นะครับ ฟรีดาวน์ นะครับ ฟรีดาวน์ ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีประกัน หนึ่งจุดห้า S นะครับ หนึ่งจุดห้า S นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลย ไม่ต้องดาวน์ ซื้อสดก็ลดได้ ซื้อสดก็ลดได้นะครับ ซื้อสดลดให้นะครับ เจ็ดที่นั่ง นะครับ เบาะกำมะหยี่นะครับ ภายในนี่ยังสดๆอยู่เลย นะครับ ผมไปโคราชมาก็เต็มถังก็เหลือๆนะครับ เต็มถังก็พันกว่าบาท พันหนึ่งร้อย เพราะว่าผมเติมทีละห้าร้อยฮะ ไม่ได้เติมเต็มถัง มันหนักรถ มันหนักรถนะครับ เครื่องเป็นตัวใหม่แล้วนะครับ พวงมาลัย ไฟฟ้าไปแล้ว ไม่ใช่พวงมาลัย power แล้ว ไม่ใช่พวงมาลัย พวงมาลัยไม่ใช้ตัวปั่นแล้ว พวงมาลัยจะเป็นไฟฟ้าแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับ ก็จะช่วยประหยัดน้ำมันมากขึ้น นะครับ จะช่วยประหยัดน้ำมันมากขึ้น นะครับ ช่วยประหยัดน้ำมันมากขึ้น นะครับ ช่วยประหยัดน้ำมันมากขึ้น นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ <coughs> ระวังมิจฉาชีพด้วย นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ